ในช่วงต้นของภาพยนตร์เราจะได้เห็นอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่ทำให้มีผู้บาดเจ็บ 5 รายหลังจากนั้นไม่นาน รถพยาบาลก็มาถึงที่เกิดเหตุเพื่อช่วยเหลือผู้บาดเจ็บหนึ่งในเจ้าหน้าที่การแพทย์ชื่อเอนเจล ตอบรับทันทีและมีเพื่อนร่วมงานและคนขับรถพยาบาลชื่อริคาโดมาด้วยเราจะเห็นได้ว่าเอนเจลมีนิสัยไม่ดีในการขโมยของใช้ของเหยื่อ ทั้งคู่พาเหยื่อขึ้นรถพยาบาลทันทีแล้วมุ่งหน้ากลับไปยังโรงพยาบาลจากนั้นฉากก็เปลี่ยนไปที่ชีวิตส่วนตัวของเอนเจล นอกเวลาทำงานซึ่งเขาอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์กับเวเนสแฟนสาวของเขาซึ่งเขาเรียกว่าเวนเอนเจลหวังจริงๆว่าจะมีลูกกับเวน เร็วๆนี้แต่จนถึงตอนนี้เวนยังไม่สามารถตั้งครรภ์ได้หลังจากความพยายามของพวกเขา นอกจากนี้เอนเจลเชื่อมั่นว่าเขายังมีบุตรได้และความสามารถในการมีบุตรของเวน เป็นสาเหตุที่พวกเขาไม่สามารถมีลูกได้วันหนึ่งเอนเจลตัดสินใจทำการทดสอบความสามารถในการมีบุตรโดยการตรวจอสุจิที่โรงพยาบาล แต่เขาตกใจมากเมื่อแพทย์แจ้งว่าจำนวนอสุจิของเขาน้อยและการเคลื่อนไหวของอสุจิน้อยที่สุดแพทย์แนะนำให้เอนเจลเข้ารับการรักษาทางเทคโนโลยีเพื่อเพิ่มโอกาสในการมีบุตรระหว่างที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์เขาประสบปัญหาในการนอนหลับเพราะสุนัขของเพื่อนบ้านเห่าตลอดทั้งคืนนอกจากนี้วเนเซอร์ ยังกลับบ้านดึกอยู่เสมอเนื่องจากการเรียนของเธอวันหนึ่งเอนเจลและริคาโดได้รับโทรศัพท์ว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้น พวกเขารีบไปที่เกิดเหตุทันทีเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุเอนเจลและริคาโดรีบนำเหยื่อขึ้นรถพยาบาล ระหว่างทางไปโรงพยาบาลเหยื่อมีอาการชักกระตุกอย่างกระทันหันทำให้เอนเจลตกใจซึ่งทำให้ริคาโดผู้ขับรถพยาบาลเสียสมาธิจึงเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงที่เกี่ยวข้องกับพวกเขาทั้งสองและผู้ป่วย น่าเสียดายที่ตั้งแต่วันที่เกิดอุบัติเหตุเอนเจลก็เป็นอัมพาตที่ขาของเขา เขาต้องพึ่งรถเข็นเพื่อไปไหนมาไหนและดำเนินกิจวัตรประจำวันต่อไป นอกจากนี้ภารกิจของเอนเจล ในฐานะเจ้าหน้าที่การแพทย์ฉุกเฉินก็ถูกยกเลิกโดยโรงพยาบาลเนื่องจากความพิการที่เท้าของเขาในสภาพปัจจุบันของเขาเอนเจล นั่งอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของเขาไม่สามารถทำงานได้ และพึ่งพาสิทธิประโยชน์จากความพิการจากโรงพยาบาลเท่านั้นเวนรู้สึกเศร้าที่เห็นสภาพของเอนเจลในตอนนี้เธอช่วยเหลือเอนเจลในกิจวัตรประจำวันของเขาเตรียมอาหารและทำสิ่งอื่นๆเอนเจล ยังเข้ารับการฝึกฟื้นฟูบ่อยๆเดินช้าๆเพื่อฟื้นฟูขาด้วยความช่วยเหลือจากแซนเดอร์ผู้ช่วยของเขา หลังจากประสบภาวะอัมพาตนี้ทัศนคติของเอนเจลก็ยิ่งแย่ลงไปอีกเขามักจะโกรธและไม่มั่นคงกับแฟนสาวในยามค่ำคืนเขาเริ่มสงสัยเมื่อเห็นรายชื่อติดต่อของชายชื่อโรเบโตในโทรศัพท์มือถือของวเนเซอร์เพราะวเนเซอร์คุยกับเขาบ่อยๆเมื่อเร็วๆนี้เอนเจลพยายามถามวเนเซอร์เกี่ยวกับโรเบโตและวเนเซอร์ตอบว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมชั้นที่คอยช่วยเหลือเธอในการทำการบ้าน อย่างไรก็ตามเอนเจลยังคงสงสัยและไม่เชื่อในสิ่งที่เธอพูดและเขาก็ค้นหาวิดีโอสอนวิธีสอดแนมใครบางคนจากโทรศัพท์มือถือของเขาในวันถัดมาริคาโดมาเยี่ยมเขาเพื่อแสดงความเสียใจต่อความประมาทของเขาแต่เอนเจลยังคงโกรธและไม่ต้องการพบริคาโด อีก เมื่อวเนสกำลังจะออกไปเรียนที่วิทยาลัยเอนเจลขอให้วเนสซื้อไอศกรีมให้เขาจากร้านใกล้ๆอพาร์ตเมนต์ของพวกเขาหลังจากที่วเนส จากไปเอนเจลหยิบโทรศัพท์มือถือของวเนส จากนั้นเขาก็ติดตั้งแอปแฮกเกอร์เพื่อเชื่อมต่อตัวติดตามและฟังก์ชันบางอย่างที่ช่วยให้เขาเห็นสิ่งที่เธอทำไม่นานวเนส ก็กลับมาพร้อมกับไอศกรีมให้เขาจากนั้นเธอก็กล่าวคำอำลาก่อนที่จะไปวิทยาลัยและหยิบโทรศัพท์มือถือของเธอซึ่งติดตั้งแอปพลิเคชันแฮกเกอร์ไว้ หลังจากที่เวนจากไปเอนเจลก็รีบหยิบแล็ปท็อปของเขาไปติดตั้งแอปพลิเคชันเดียวกัน จากนั้นเขาก็เชื่อมต่อแล็ปท็อปของเขากับโทรศัพท์มือถือของวเนสด้วยวิธีนี้เอนเจล สามารถตรวจสอบกิจกรรมทั้งหมดของวเนสได้อย่างลับๆซึ่งรวมถึงการบันทึกการสนทนาของวเนสรวมถึงวิดีโอเกี่ยวกับกิจกรรมของวเนส ผ่านกล้องของเธอระหว่างทางไปยัง session ฟื้นฟูของเขาเอนเจลบังเอิญเจอวิเซนเทและเอนเจลก็โกรธเขาเพราะสุนัขของเขาส่งเสียงดัง วิเซนเทพยายามอธิบายว่าเขาต้องรอภรรยาที่โรงพยาบาลทุกคืนและต้องทิ้งสุนัขไว้ในอพาร์ตเมนต์ของเขาคนเดียวระหว่างมื้อค่ำเอนเจล บอกเวนว่าเขากำลังดีขึ้นแต่เขากลับคิดว่าวเนสไม่สนใจเขาอีกต่อไปหลังจากเห็นว่าเธอตอบสนองต่อข่าวของเขายังไงจากนั้นวเนเซอร์ก็พูดว่าเธอได้งานที่คลินิกสัตวแพทย์และจะทำงานพาร์ทไทม์ขณะเรียนจบแต่เอนเจล ดูเหมือนจะไม่เห็นด้วยกับเรื่องนั้นเพราะจะทำให้วเนเซอร์มีเวลาน้อยลงกับเขาพวกเขามีปากเสียงกันก่อนที่วเนเซอร์ จะตัดสินใจออกจากอพาร์ตเมนต์เอนเจลกลับไปทำกิจวัตรประจำวันของเขาโดยการสอดแนมวเนเซอร์ที่กำลังพูดคุยกับโรเบโตเพื่อนร่วมชั้นของเธอ เช้าวันรุ่งขึ้นเอนเจลแสดงความหงุดหงิดต่อวเนเซอร์ที่ไม่มีเวลาให้เขาเอนเจล บอกเธอว่าเธอเตรียมยาให้เขาไม่ได้ทั้งที่จริงๆแล้วเขาเป็นคนซ่อนยาไว้เองสิ่งนี้ทำให้วเนเซอร์ รู้สึกหงุดหงิดเพราะเธอถูกตำหนิเรื่องการกระทำของเธออยู่เสมอจากนั้นเธอก็ออกไปซื้อยามาให้เอนเจล ในตอนนี้เอนเจลทนเสียงสุนัขของวิเซนเทเห่าตลอดเวลาไม่ไหวแล้วดังนั้นเขาจึงเริ่มโหดเหี้ยมโดยการนำเข็มฉีดยาใส่ลงในชิ้นเนื้อหลังจากนั้นเอนเจลก็ไปที่สวนสาธารณะซึ่งปกติแล้ววิเซนเทและสุนัขของเขาจะไปรับอากาศบริสุทธิ์เขามอบเนื้อให้กับสุนัขของวิเซนเทด้วยความหวังว่าเขาจะฆ่าสุนัขตัวนั้นได้สำเร็จในตอนเย็นเอนเจลยังคงเฝ้าติดตามวเนสที่กำลังคุยกับเพื่อนของเธอเกี่ยวกับพฤติกรรมโกรธของเอนเจลที่มีต่อเธอ ผ่านการสนทนาของพวกเขาเพื่อนของเธอจึงบอกวเนสให้เลิกกับเอนเจล เพื่อที่เธอจะไม่ถูกดูอีกต่อไปแต่วเนสตอบว่าเธอทิ้งเขาไม่ได้ในสถานการณ์ปัจจุบันเอนเจล ที่ได้ยินเช่นนี้รู้สึกไม่พอใจกับการสนทนาของพวกเขาและเขากลัวว่าวเนเซอร์จะทิ้งเขาไปจริงๆหลังจากนั้นเขาจึงพยายามทำอาหารจานโปรดของวเนเซอร์เพื่อทานมื้อค่ำกับเธอ ในระหว่างมื้อค่ำเขาขอโทษวเนเซอร์สำหรับพฤติกรรมของเขา และขอบคุณวเนเซอร์ที่ดูแลเขาจากนั้นเอนเจลก็ถามว่าพวกเขาสามารถทำอีกครั้งได้ไหมเพราะใครจะรู้ว่าวเนสจะตั้งครรภ์ในครั้งนี้แต่เมื่อทั้งคู่ทำ มันกลับกลายเป็นว่าเอนเจลไม่รู้สึกอะไรอีกต่อไปเพราะอัมพาตของเขา ขณะที่เอนเจลกำลังอาบน้ำเวเนเซอร์ได้รับข้อความจากเพื่อนของเธอ แต่แปลกที่เธอสังเกตเห็นว่าการแจ้งเตือนบนโทรศัพท์ของเธอและแล็ปท็อปของเอนเจลดังขึ้นในเวลาเดียวกัน เมื่อเธอเข้าไปในห้องของเอนเจลเธอตรวจสอบแล็ปท็อปของเขา และสังเกตเห็นแอปพลิเคชันการสอดแนมที่ติดตั้งอยู่ในโทรศัพท์มือถือของเธอ ในที่สุดเวนก็รู้ว่าเอนเจลสอดแนมเธอมาเป็นเวลานาน เวเนเซอร์รู้สึกไม่ปลอดภัยเกี่ยวกับการกระทำของเอนเจล และเธอก็รีบเก็บข้าวของใส่กระเป๋าเดินทางทันทีโดยไม่เสียเวลาเวนก็ทิ้งเอนเจล ไว้ในอพาร์ตเมนต์ของเขาคนเดียวเอนเจลที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จก็รู้ตัวว่าเวเนเซอร์ รู้แล้วว่าเขาทำอะไรและเธอทิ้งเขาไปแล้วฉากก็ดำเนินต่อไปอีกไม่กี่เดือนในวันฉลองคริสต์มาสเอนเจลฉลองเพียงลำพังโดยดำเนินกิจวัตรประจำวันของเขาต่อไปโดยไม่มีความช่วยเหลือจากเวเนสอีกต่อไป เขายังคงเข้ารับการฝึกฟื้นฟูขาเป็นประจำกับแซนดราหลังจากที่เวเนเซอร์ ทิ้งไปไม่กี่เดือนเอนเจลก็เริ่มรู้สึกเหงาและเขาพยายามเรียกแท็กซี่ไปที่ที่ทำงานของเวเนเซอร์เพื่อดูอาการของเธอ เขาสังเกตเห็นว่าเวเนเซอร์ถูกใครบางคนมารับและเอนเจลก็ยอมรับไม่ได้ที่คนคนนั้นกลายเป็นริคาโดเพื่อนของเขาเองเขาติดตามพวกเขาจากด้านหลังขณะที่พวกเขามุ่งหน้าไปยังจุดหมายเอนเจล หัวใจสลายมากยิ่งขึ้นเมื่อเขาเห็นพวกเขาเข้าไปในร้านจำหน่ายของใช้สำหรับเด็กเขาตระหนักว่าเวเนเซอร์กำลังตั้งครรภ์และกำลังตั้งท้องลูกของริคาโด ในอพาร์ตเมนต์ของเขาเอนเจลดูเหมือนจะวางแผนบางอย่าง จากนั้นเขาก็ไปพบอดีตเพื่อนร่วมงานและซื้อมอร์ฟีนหรือยาสลบในห้องปฏิบัติการที่เขาเคยทำงานมาก่อนหลังจากทุกอย่างเสร็จสิ้น ในวันถัดมาเขาก็กลับไปรอเวเนเซอร์ที่ไหนสักแห่งเอนเจลตามเวเนเซอร์จากด้านหลังและเรียกเธอ เมื่อเวเนเซอร์เห็นเอนเจลอีกครั้งเธอไม่พอใจกับการปรากฏตัวของเขานอกจากนี้เธอไม่ต้องการพบเขาอีกแต่เอนเจลยังต้องการคุยกับเธอและบอกลาเอาล่ะเวเนเซอร์รู้สึกสงสารเขาจึงโทรหาเขาและตกลงที่จะไปที่อพาร์ตเมนต์ของเขา เมื่อพวกเขามาถึงที่อพาร์ตเมนต์เอนเจลเชิญเธอเข้ามา เพราะข้าวของของเธอรวมถึงหนังสือเดินทางของเธอยังอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของเขาเขาบอกให้เธอเอามันมาจากห้องของยายของเขา น่าเสียดายที่เมื่อเวนต้องการหยิบข้าวของของเธอเอนเจลก็ฉีดยาสลบเข้าที่ด้านหลังของเธอในทันใด ด้วยเหตุนี้การฉีดยาสลบจึงทำให้เวเนเซอร์หมดสติไปในเวลาไม่นาน เมื่อเธอฟื้นคืนสติเธอพบว่ามือและเท้าของเธอถูกมัดติดกับเตียงจากนั้นเอนเจล ก็เปิดเพลงดังในห้องก่อนที่จะล็อกเวเนเซอร์ไว้ในห้อง จากนั้นเขาก็หยิบโทรศัพท์มือถือของเวเนเซอร์และนำติดตัวออกจากอพาร์ตเมนต์ของเขา หลังจากนั้นเขาก็เปิดโทรศัพท์มือถือของเธอซึ่งเขาพบข้อความจากริคาโดที่กำลังตามหาเวเนสเอนเจลตอบกลับการแชทและบอกว่าเวเนเซอร์ควรอยู่ห่างจากริคาโด และเราไม่สามารถดูแลเด็กคนนี้ได้เอนเจลจึงโยนโทรศัพท์มือถือของวาเนเซอร์ลงแม่น้ำ หลังจากนั้นเขาก็กลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของเขาและกลับไปหาวาเนเซอร์ที่ถูกกักขังอยู่ในห้องเอนเจลปิดเพลงที่ยังคงเล่นอยู่ และถอดผ้าออกจากปากของวาเนเซอร์วาเนเซอร์ที่ยังคงกลัวจึงกรีดร้องขอความช่วยเหลืออีกครั้ง ด้วยเหตุนี้เอนเจลจึงปิดปากเธอแล้ววางยาสลบเธออีกครั้ง ขณะที่เขากำลังเดินทางกลับบ้านจากการฟื้นฟูขาเขาก็ถูกริคาโดเข้าหาอย่างกระทันหันซึ่งกำลังตามหาที่อยู่ของวาเนสเอนเจล ทำเหมือนไม่รู้เรื่องความสัมพันธ์ของพวกเขาในขณะที่ริคาโด อธิบายให้เขาฟังจากนั้นเขาก็พูดว่าเขาไม่ได้เจอเธอมาเป็นเวลานานแล้วและเขาต้องทิ้งริคาโดไปเพราะอาการปวดของเขา ในอพาร์ตเมนต์ของเขาเวนตื่นขึ้นและเธอเห็นว่าเธอไม่ได้ถูกมัดอีกต่อไปวาเนเซอร์คิดว่าเธอมีโอกาสที่จะหลบหนีแต่เมื่อเธอพยายามขยับกลับกลายเป็นว่าขาของเธอถูกฉีดด้วยน้ำยาอีพิเดรัน ซึ่งเป็นของเหลวที่ทำให้ขาของเธอเป็นอัมพาตชั่วคราว วาเนเซอร์ที่ไม่สามารถเดินได้พยายามหลบหนีออกจากห้องแต่ไม่สามารถทำได้เนื่องจากประตูถูกล็อกหลังจากนั้นเอนเจลก็ได้รับข้อความเสียงจากริคาโด บอกว่าเขาต้องการแจ้งความหายตัวของวาเนเซอร์ต่อตำรวจเพราะเขาเริ่มสงสัยว่าเอนเจล มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ระหว่างมื้อค่ำเอนเจลป้อนอาหารให้วาเนเซอร์ เขามีความภูมิใจมากที่จะมีลูกในเร็วๆนี้แม้ว่ามันจะไม่ใช่ลูกของเขาก็ตาม เมื่อเอนเจลประมาทวาเนเซอร์ก็คว้าขวดเบียร์แล้วฟาดหัวเอนเจล ทันทีเธอพยายามหลบหนีออกจากห้องพร้อมกับกรีดร้องขอความช่วยเหลือแต่เอนเจล ที่ยังเจ็บปวดอยู่ก็ฉีดยาชาและจัดการวางยาสลบวาเนเซอร์อีกครั้งไม่นานหลังจากนั้นวิเซนเทก็มาเคาะประตูเอนเจลเขาสงสัยว่าเป็นเสียงของวาเนเซอร์ที่กรีดร้องขอความช่วยเหลือในห้องของเขาเนื่องจากวิเซนเทขู่ว่าจะโทรแจ้งตำรวจเอนเจลจึงเชิญวิเซนเทเข้ามาในห้องของเขา ดังที่เขาคาดไว้วิเซนเทตกใจมากที่เห็นวาเนเซอร์นอนอยู่บนพื้นแต่จากด้านหลังเอนเจลหยิบมีดของเขาและแทงวิเซนเทหลายครั้งจนตายหลังจากนั้นเขาก็ติดต่อเพื่อนอาชญากรชื่อเฟอร์มินให้มาที่อพาร์ตเมนต์ของเขา เมื่อเฟอร์มินมาถึงอพาร์ตเมนต์ของเอนเจลเอนเจลก็ให้เงินเฟอร์มิน เพื่อนำศพของวิเซนเทออกจากอพาร์ตเมนต์ของเขาเฟอร์มินตกลงและนำศพของวิเซนเท ใส่รถบรรทุกของเขาวันรุ่งขึ้นตำรวจมาที่อพาร์ตเมนต์ของเอนเจล และสอบถามเกี่ยวกับรายงานการหายตัวไปของวาเนเซอร์จากริคาโดเอนเจลตอบคำถามทั้งหมดอย่างสบายๆและไม่ทำให้พวกเขาคิดว่าเขาเป็นคนน่าสงสัยทันทีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจพบยาของเอนเจลบนโต๊ะเขาก็แจ้งให้พวกเขาทราบว่าเป็นยาสำหรับอาการปวดประสาทตำรวจเข้าใจอาการของเอนเจลแล้วและออกจากอพาร์ตเมนต์ของเขาไป อย่างไรก็ตาม พวกเขาไม่รู้ว่าในความเป็นจริงเอนเจลได้พบกุญแจอพาร์ตเมนต์ของริคาโดในกระเป๋าของวเนเซอร์และเขาวางแผนสิ่งที่ไม่ดีด้วยกุญแจที่เขาพบ ในขณะเดียวกันที่บ้านของริคาโดริคาโดกำลังรายงานการหายตัวไปของวเนเซอร์ต่อตำรวจ ขณะที่ริคาโดเข้าห้องน้ำกลับกลายเป็นว่าเอนเจลอยู่หลังม่านของอ่างอาบน้ำแล้ว และเอนเจลก็ฉีดยาชาให้ริคาโดทันทีทำให้เขาหมดสติหลังจากนั้นเอนเจลก็ใส่น้ำยาพิษลงในเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของริคาโดอย่างระมัดระวังแล้ว ดื่มแอลกอฮอล์เข้าปากริคาโดโดยตรง หลังจากนั้นเขาก็ลบร่องรอยของเขา โดยทิ้งยาพิษไว้บนโต๊ะทำให้ดูเหมือนว่าริคาโดฆ่าตัวตาย หลังจากที่ตำรวจจากไปเอนเจลก็ไปที่ห้องของวเนเซอร์เพื่อพาเธอไปกินข้าวเช้าวเนเซอร์ เริ่มขยับตัวโดยใช้วีลแชร์แบบเดียวกับเอนเจลวเนเซอร์ยอมจำนนต่อสิ่งที่เอนเจลทำกับเธอได้เท่านั้น จากนั้นเอนเจลก็แสดงแหวนเป็นสัญลักษณ์ของความจริงใจในการขอแต่งงานกับวเนเซอร์แต่วเนเซอร์ไม่ตอบคำขอแต่งงานของเขาและไปเข้าห้องน้ำแทน เธอหยิบที่ตัดเล็บและวางแผนจะทำอะไรบางอย่างกับมันกลางดึก เอนเจลตระหนักว่าเวเนเซอร์มีไข้และเขาจะไปที่ร้านขายยาเพื่อซื้อยา เวเนเซอร์ใช้ประโยชน์จากสถานการณ์และใช้ที่ตัดเล็บที่เธอนำมาก่อนหน้านี้เพื่อคลายเชือก และเธอก็สามารถคลายเชือกทั้งหมดได้ แต่ขาของเวเนสยังคงเป็นอัมพาตเธอจึงต้องลากตัวเองออกจากห้อง เธอใช้ไขควงงัดกุญแจประตูห้องนอนเวเนเซอร์ออกจากห้องได้ในที่สุด และเธอรู้ว่าเธอจะไม่สามารถกลับเข้าไปได้อีก เธอย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์ของเอนเจลไปที่ลิฟต์ทันที แต่น่าเสียดายที่เอนเจลกลับมาจากร้านขายยาแล้วเวเนเซอร์พยายามออกจากที่นั่นทางบันไดเอนเจลก็รีบไล่ตามเธอทำให้เขารู้สึกสิ้นหวังมากพอที่จะลงบันไดด้วยรถเข็น เอนเจลจับขาของเวเนเซอร์ได้แต่เวเนเซอร์ก็ยังคงต่อสู้กับเขาต่อไปทำให้เอนเจลเกือบจะตกลงบันได ในตอนนี้เวเนสยังคงเก็บไขควงไว้ในกระเป๋าเสื้อและแทงเอนเจลหลายครั้งด้วยไขควงจนกระทั่งเอนเจลล้มลงที่ชั้นล่างในตอนจบของภาพยนตร์ เราจะเห็นว่าเอนเจลยังมีชีวิตอยู่แต่ตอนนี้เขาเป็นอัมพาตไปหมดแล้วทำให้เขาไม่สามารถขยับตัวได้เลย จากนั้นพยาบาลชายก็มาหาเขาพร้อมกับหญิงสาวที่อ้างว่าเป็นแฟนของเขา และปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นคือคนที่เขาเคยลักพาตัวไปเวเนสจ้องมองเอนเจลด้วยสีหน้าที่น่ากลัวและพูดอย่างประชดประชันว่าเธอจะดูแลเอนเจลจากนี้ไปในตอนท้ายเธอผลักรถเข็นของเอนเจลออกจากโรงพยาบาลพร้อมรอยยิ้มอันชั่วร้ายบนใบหน้าเวเนเซอร์กำลังวางแผนที่จะแก้แค้นเอนเจลในแบบที่เขาปฏิบัติต่อตัวเองหรือไม่